ค่ะวันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ แนวทางตำลาวนะคะ งวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ของอาจารย์พิษณุโลกเขาสองงวดซ้อนนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็งวดวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบสาม นี่เข้าเข้าหนึ่งหนึ่งนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบห้า นี่เข้าสองแปดนะคะเพิ่นให้แบบนี้นะคะ เพิ่นให้วิ่งวิ่งบ่เข้านะคะ วิ่งเก้าบนล่างวิ่งเก้าไม่เข้านะคะ ให้สองเก้าสองแปดนะคะ เน้นที่สองแปดนะคะ เลขสามตัวพิษตัวหนึ่งนะคะ อ่าสองเก้าแปดหรือสามแปดสองนะคะสามตัวผิดหนึ่งตัวแต่เข้าสองตัวตรงๆ เข้าสองตัวบนนะคะ สำหรับงวดนี้งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปดตำเล่าของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ ให้มาแล้วนะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นสามงวดซ้อนนะคะให้มาแล้วงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนมิถุนายนนะคะตำลาวของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปดหายมาแล้วจะเป็นตัวใดจะหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับอาจารย์คนพิษณุโลก ตำลาวนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์โชคดีไหมคะ
ไม่ได้ซื้อ
อ้าวเลขเรา เลขเราเข้า
ใช่ใช่เรียกเราเข้าพอดี ตอนแรกก็ซื้อแหละ
ค่ะ
ทีนี้เจ้ามือ ที่โกงก็เลยไม่ซื้อ
อืม มี เอฟ ซี โชคดีด้วย คุณคุณวันนิพาฝากให้ค่าสมุดค่าปากกาอาจารย์สามร้อย แล้วนนทิยาฝากให้อาจารย์ห้าร้อยรวมเป็นเงินแปดร้อยบาทนนทิยาโอนเข้าบัญชีอาจารย์ตะกี้เนี่ยค่ะ ที่เอ่อเป็นบัญชีกรุงไทยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับกรุงไทยที่ให้สนธยาไปนั้น
ค่ะใช่ค่ะโอนไปตะกี้นี่แปดร้อยบาท แล้ววันนี้มีแนวทางตำลาวไหมคะอาจารย์ เอฟ ซี ให้ตามให้
มีครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
จ้า รู้สึกว่าจะเข้าตรงๆเลยนะคะอาจารย์ สองแปดตรงๆเลย
ครับ
แล้ววันนี้ขายของไหม
นี้ วันนี้ฝนตกกลับเข้ามาบ้านแล้วฝนตก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็เลยกลับบ้านเลย
จ้าจ้า
วันนี้ให้มีอยู่สี่หางน้อยกว่า งวดนั้น
จ้า
เฮงเฮง
เฮงเฮง
วิ่งห้า
วิ่งห้าบนล่างใช่ไหมคะอาจารย์
ครับบนล่าง
วิ่งห้าบนล่าง จับคู่
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับมีสามหาง
แล้วเลขเลขสามตัวมีไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวมีหางนึงลืมไป หกห้า
หกห้า
สามตัวมีสองหาง
ค่ะ
เออพูดถึงสามตัวโหแต้มเดียวเนาะ
ค่ะใช่แต้มเดียว
อือ น่าจะได้
ค่ะ
สี่ห้าศูนย์
สี่ ห้าศูนย์
หนึ่งนะ
อ๋อหนึ่งห้าศูนย์นะคะ หนึ่ง
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
ครับมีสองหาง
เลขสองตัวห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหกห้าอาจารย์เน้นชุดไหนคะ
ห้าศูนย์
เน้นที่ห้าศูนย์
สองแปดงวดที่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเลขสามตัวหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์อาจารย์เน้นชุดไหนคะ
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ อ่าเลขสองตัวนี้จำเป็นต้องกลับไหมคะอาจารย์
กลับตัวไว้ด้วยดี
อ๋อ ไปกลับบนล่าง
แต่แต่ผมก็ วางตำแหน่งแต่เราก็ไม่ประมาทกลับตัวไว้หน่อย
ค่ะ อ่าสรุปแนวทางของอาจารย์ ของอาจารย์คนพิษณุโลกตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด วิ่ง ห้า ตัวเดียว สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกห้า เน้นที่ ห้าสิบ เลข สาม ตัว หนึ่งห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ เน้น หนึ่งห้าศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่าง ตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงครับ
รัฐบาลไทยนี่มีโค้งสุดท้ายไหมคะอาจารย์
มีครับอีกสักวันสองวัน
อ๋ออีกวันสองวัน
ครับ
ค่ะ
น้อยๆหาให้ทั่วโลกเลย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ จะให้เบื้องงวดที่ผ่านมาเปรียบเทียบนะคะงวดที่ผ่านมานี่งวดวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาอาจารย์พิษณุโลกนะคะ ตำลาว เข้าเข้าสองแปดตรงๆนะคะ เพื่อนให้วิ่งเก้า เอ่อเลขวิ่งบ่เข้านะคะ เลขออก สองสองแปดข้างล่างออกสามสองนะคะนะคะ เลขสามตัวพิษตัวหนึ่งนะคะ เพิ่นให้สองเก้าแปดออกสองสองแปดแล้วเลขสองตัวเพิ่นก็ให้สองเก้าสองแปดเน้นสองแปดนะคะ นะคะ เลขสามตัวกับสามแปดสอง นะคะ ถ้าตัดตรงสามสองจะเข้าบนเข้าล่างนะคะนะคะ เอฟ ซี ก็อยากให้นนทิยาตามให้แล้วก็แล้วก็เน้นเก้าแปดกับสองแปดนะคะ เข้าตัวเน้นนะคะ สำหรับมื้อนี้นนทิยาก็ตามให้แล้ว อันนี้ของเก่านะคะ ให้เปรียบเทียบกับของใหม่ ของใหม่คือมื้อนี้นะคะ สรุปนะคะในในคลิปนี้จะมีแต่ตำลาวนะคะ แนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลก เป็นตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ เพื่อนให้วิ่งหานะคะ วิ่งห้าบนล่างนะคะ จับคู่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกห้า นะคะ เน้น ห้าศูนย์ นะคะ เลขสามตัว หนึ่งห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ นะคะ เน้นที่ ห้าศูนย์ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็น แนวทางตำลาวนะคะ เพิ่นบอกว่าให้กลับตัวด้วยนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ แนวทางตำลาวของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ เพิ่นจะให้ให้แบบนี้เป็นประจำนะคะให้บ่หลายนะคะ นะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกตำลาวนะคะ